แร่โซดาห้วยกระเจากาญจนบุรีคุณอยากชิมไหม
ค่ะ อยาก
คราวก่อนคุณให้ผมเอามาชิม
ไม่แต่ว่า
โดยที่มันยังขุ่นอยู่ คราวนั้นก็ชิมไปรสชาติมันก็หวานแล้วสักพักหนึ่งนักวิชาการก็บอกว่าอย่าเพิ่งชิม
ค่ะ
<laughs> เพราะมันยังไม่ผ่านการกรองแต่คราวนี้คุณผู้ชมฮะทางด้านของอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเขากำลังไปติดตั้งเครื่องกรองอยู่ที่น้ำพุโซดาที่ห้วยกระเจา
ใช่ ค่ะ
แล้วทีนี้จะบรรจุขวดออกมาแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ทดลองชิมกันแล้วนะ
จริง
ขวดที่เห็นเป็นแบบนี้นี่ฮะ
ใช่ค่ะ
เราได้เห็นข่าวออกมาว่าทางอธิบดีบอกว่าเผยโฉมแล้วขวดน้ำแร่โซดา
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้บรรจุน้ำนะ
ใช่ค่ะ
ตอนเผยโฉมขวดออกมาเนี่ยแต่วันนี้บรรจุน้ำเรียบร้อยแล้วเตรียมแจกจ่ายกลางสัปดาห์
ถูกต้อง
ไปดูเรื่องของขวดกันก่อน
อ่ะค่ะ
นี่ขวดก็จะระบุไว้ว่าน้ำแร่ห้วยกระเจา
ใช่
ใช่ไหมฮะเนี่ยคุณหยิบดูได้ให้คุณหยิบดู
ด้านหลังนะด้านหลังเขาก็จะบอกถึงแร่ธาตุต่างๆด้วยคุณสืบสกุลพูดถึงแร่ธาตุสำคัญ
ครับ ครับ ฮะ
มันมีอะไรบ้างอะไบคาร์บอเนตมีแคลเซียมมีโซเดียมมีแมกนีเซียมมีฟลูออไรด์มีโพแทสเซียมมีสังกะสีมีซัลเฟต
ครับ ฮะ
เออ
ซึ่งเดี๋ยวสรรพคุณของแต่ละสารเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะมีสรรพคุณที่ดีอย่างไรเดี๋ยวเราบอกคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ขวดน้ำที่มีน้ำบรรจุอยู่เนี่ยมาถึงมือเราแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะให้คุณอาริยาทดลองชิมให้ดูนะฮะแต่ไปดูบรรยากาศบริเวณบ่อบาดาลแหล่งน้ำแร่โซดาในพื้นที่ตำบลและอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีกันก่อน
ค่ะ ค่ะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและแม้ว่าจะเป็นธรรมดาวันธรรมดาแล้วก็ตามวันจันทร์และวันอังคารเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยแวะไปชมน้ำพุโซดาและการขุดเจาะบาดาลกันคึกคักเลยนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ก็เริ่มทดลองนำน้ำแร่โซดามาบรรจุลงขวดแต่ยังไม่ได้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ลองดื่มนะครับทีนี้ฮะผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต2สุพรรณบุรีนะฮะนายธนงศักดิ์ล้อชูสกุลเปิดเผยนะครับบอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งขุดเจาะบ่อบาดาลเพิ่มอีก3บ่อซึ่งจุดที่กำลังเจาะสำรวจเบื้องต้นเป็นรอยแยกร่องน้ำเดียวกันกับน้ำพุโซดาน้ำแร่โซดา
ค่ะ อืม
ส่วนชุดกรองน้ำที่ทางด้านของอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลอธิบดีศักดาวิเชียรศิลป์สั่งให้นำมาติดตั้งนั้นก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเร็วๆนี้นะครับนี่เขาเหมือนไปเปิดห้องทดลองอยู่นี้เลยนะห้องทดลองเคลื่อนที่นะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ครับทางผอ.สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต2เนี่ยบอกว่าสิ่งที่กังวลมากที่สุดคือปัญหาเรื่องขยะและก็เรื่องอุบัติเหตุตอนนี้แหละฮะเพราะว่ามีร้านค้าเพิ่มมากขึ้นในบริเวณนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมีรถยนต์จอดเรียงรายมีรถจักรยานยนต์จอดเต็มสองฝั่งถนนทีนี้ครับการเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ยากลำบากขึ้นและอาจจะมีอุบัติเหตุขึ้นแล้วก็เป็นห่วงทั้งผู้ค้าและนักท่องเที่ยวอยากให้ช่วยกันรักษาความสะอาดเพราะว่าแหล่งตรงนี้มันจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะคุณนะ
ค่ะ
ใครๆก็อยากไป ใครๆก็อยากถ่ายรูปใครๆก็อยากชิมน้ำแร่โซดาน้ำพุโซดานี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการบรรจุขวดแล้วก็แจกน้ำแร่โซดาให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆได้ทดลองดื่มกันแบบฟรีๆเพราะข้างขวดเขาเขียนว่าห้ามจำหน่าย
ถูกต้องค่ะ
เรื่องของระบบระเบียบมันเป็นยังไงครับคุณ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวก็สอบถามไปกับนายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็บอกว่าเนี่ยแหละเดี๋ยวจะแจกน้ำแร่โซดาคือจะแจกให้ในพื้นที่ห้วยกระเจาแล้วก็กรมทรัพยากรน้ำบาดาลถนนงามวงวานคือตั้งเป้าหมายเอาไว้เลยนะหลักพันขวด
ครับ แจกสัปดาห์นี้เนาะกลางสัปดาห์นี้แต่ยังไม่ระบุวันออกมานะว่าวันไหนวันพุธพฤหัสอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวรอทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเขาเปิดเผยรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเผื่อใครอยู่แบบที่กรุงเทพไม่ได้ไปถึงห้วยกระเจาเอาอยากลองทำยังไงก็สามารถไปได้เพราะว่าอย่างจุด กรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่ถนนงามวงวานเนี่ยประชาชนก็สามารถมาได้เลยนะแล้วก็ไปขอรับได้ในวันแล้วก็เวลาราชการแต่เดี๋ยวให้รายการเราบอกอีกทีนึงนะคะว่าเริ่มแจกเมื่อไหร่นะ
ครับ ครับ ใช่อันนี้จะบรรจุขวดแล้วก็แจกคนกรุงเทพอาจจะได้รับได้ชิมกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนตรงจุดของน้ำพุโซดาน้ำแร่โซดานี้นะฮะทางกรมเองก็ติดตั้งเป็นตู้กดเอาไว้เลยคุณ
อืม
เป็นตู้กดไว้2จุดรวมทั้งสิ้น6ก๊อกให้ประชาชนเนี่ยได้มากรอกใส่ขวดไปดื่มกินกันเลยนะฮะเพราะว่าเครื่องนี้อุปกรณ์เหล่านี้มันมีเครื่องกรองอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับโดยย้ำนะฮะว่าน้ำแร่โซดานี้ผ่านขั้นตอนการผลิตตามมาตรฐานดื่มได้แล้วก็มีประโยชน์มากมีคุณภาพเทียบเท่าหรือดีกว่าน้ำแร่ของต่างประเทศซึ่งผ่านการตรวจสอบจากห้องแลบมาแล้วถึง13แลบนะฮะ
ค่ะ โอ้โห
และแน่นอนฮะสำหรับแร่ธาตุสำคัญในน้ำมีประโยชน์อย่างไรบ้างเขาบอกว่านำเสนอให้เป็นความรู้ด้วยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลบอกแบบนี้ถ้าท่านพร้อมจะชิมเราก็พร้อมที่จะบอกรายละเอียดของแร่ธาตุสำคัญด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วด้วยคุณผู้ชมไบคาร์บอเนตเนี่ยนะคะมันจะช่วยทำให้น้ำเนี่ยมีรสชาติดีนอกจากนั้นมันก็จะมีแคลเซียมค่ะก็แน่นอนเสริมสร้างและพัฒนากระดูกและฟันโซเดียมเนี่ยจะช่วยรักษาสมดุลของเซลล์แมกนีเซียมจะช่วยควบคุมความดันโลหิตฟลูออไรด์ก็ป้องกันฟันผุนะคะ
ครับ
โพแทสเซียมช่วยในการทำงานของเซลล์ประสาทสังกะสีเนี่ยจะช่วยบำรุงผมแล้วก็บำรุงผิวส่วนซัลเฟตเนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการดูดซึมนั่นเองค่ะ
นั่นนะครับก็เป็นข้อมูลที่ให้ไว้นะฮะแล้วก็ขั้นตอนการผลิตน้ำแร่โซดาห้วยกระเจาเนี่ยเขาจะมีการนำน้ำดิบจากบ่อบาดาลเก็บเข้าถังน้ำขนาด1,000 ลิตรก่อนจากนั้นนำเข้าสู่ถังกรองสารส่วนเกิน
ค่ะ
พวกสนิมเหล็กแมงกานิส
ค่ะ
คาร์บอนจากนั้นเข้าถัง RO ก็เป็นศัพท์ทางวิชาการของเขานะ
ใช่
ถังซึ่งเป็นอุปกรณ์ต่างๆในการลดฟลูออไรด์และความกระด้างของน้ำและเข้าสู่กระบวนการฆ่าเชื้อและก็ฆ่าแบคทีเรียนะฮะก่อนจะนำน้ำแร่โซดามาบรรจุขวดแบบนี้แจกจ่ายให้กับประชาชนดังนั้นผมหยิบเพื่อที่จะเอามาทดลองชิมอันนี้ผ่านการคัดกรองแล้วนะฮะระดับคุณภาพจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
ค่ะ
น้ำแร่โซดาห้วยกระเจาข้างหลังขอให้ดูนิดเดียวนี่ฮะข้างหลังก็เป็นสรรพคุณต่างๆแล้วก็แร่ธาตุต่างๆแล้วก็การรับรองนะฮะแล้วก็มี
ใช่
QR code บอกถึงเรื่องของสรรพคุณและประโยชน์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวผมเปิดเลยนะได้ยินเสียงไหม
โอ
นะ
้
เปิดใหม่เลยนะฮะไม่ขุ่นด้วยขาวใสเลยนะฮะเอามาเทครับแล้วก็ให้คุณอาริยาได้ชิม
เออ ลองดูสิ จริงเหรอให้ดิฉันชิมจริงเหรอ
Lady First นะฮะ
<laughs> ดิฉันนึกว่าคุณจะชิมเปรียบเทียบกับเขาที่แล้วเอา
ให้คุณเลยนะครับ
มาค่ะ อันนี้
เพราะคุณผู้ชมได้ชมข่าวไปเขามีขวดออกมาให้เห็นแล้วแต่ยังไม่ได้บรรจุออกมาแจกจ่ายแต่ทีนี้เราขอทางกรมเป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมได้ดูในรายการก่อน
ใช่ ใช่ ค่ะ
ชิมเลยครับ
เดี๋ยวดมก่อนนะ มันไม่มีกลิ่นอะไรอยู่แล้ว
<laughs> ไม่มีกลิ่น นะฮะ โอ้โหคุณได้สัมผัสถึงอะไรบ้างฮะ ไบคาร์บอเนตแคลเซียมโซเดียมแมกนีเซียมฟลูออไรด์โพแทสเซียม
ดิฉันดื่มเยอะไปหรือเปล่า
<laughs> รสชาติเป็นไง
รสชาติดีค่ะ
ครับ
รสชาติดีเลยไม่ได้มีกลิ่นไม่ได้มีอะไรเลยคือเหมือนน้ำปกติทั่วไป
หวานไหม
ไม่ได้ติดหวานแล้วก็ไม่ได้มีความซ่าคือเรื่องนี้
อ๋อ
อธิบดีบอกอยู่แล้วบอกว่าถ้าสมมติเกิดว่าเอาขึ้นมาเนี่ยประมาณสัก
ครับ
2-3 ชั่วโมงความซ่าเนี่ยมันจะหมดไปคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากดื่มแบบซ่าๆต้องไปที่แหล่งต้องไปที่ห้วยกระเจาดื่มแบบตรงบ่อเลยมันจะมีความซ่าอยู่นะคะ
อ่าฮะ ครับ ครับ เนี่ยเขาบอกว่าควรเก็บไว้ในที่เย็นปราศจากกลิ่นแล้วก็หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยนะฮะเพื่อให้แร่ธาตุสำคัญมันยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ขวดแบบนี้ห้ามจำหน่ายโอ้ชื่นใจไหม
หมดแก้วละ
<laughs> หมดแก้วเลยขวดนี้ผมขอนะที่เหลือนะเดี๋ยวดื่มเอานะครับ
ค่ะ ได้
ก็รอนะประชาชนทุกท่านครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้ก็คงมีข่าวความคืบหน้าจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแต่ที่สำคัญคือ
อ่า ใช่
มันเป็นอะไรที่แบบโอ้ทำให้คนไทยได้เฮเหมือนกันนะคนในพื้นที่เขาก็ได้เฮเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ที่สำคัญคนในพื้นที่เขาบอกไงคือจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับแล้งได้ดีมาก
ครับ นะฮะนี่เราก็เลยเอาความคืบหน้ามาบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
想动画周围，无聊就 go away，就算另类是范围，当进化人类，假如我是谁。